ด้านบริหารงานบุคคล โรงเรียนวัดตะพงนอก ดำเนินการบริหารงานบุคคล โดยวางแผนอัตรากำลัง บรรจุแต่งตั้ง สำรวจอัตราการย้าย เกษียณอายุราชการ ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ตรงเอก ตรงสาขา พร้อมยังส่งเสริมให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีวิทยฐานะที่สูงขึ้น ยังสนับสนุนการจัดทำผลการประเมิน ผลการปฏิบัติงาน และการจัดทำทะเบียนประวัติ บัญชีรายชื่อ ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการเสนอขอพระราชทานเครื่องอิสริยาภรณ์ อีกทั้งยังริเริ่มให้บุคลากรเห็นความสำคัญ และการต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ตระหนักถึงมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จุดเด่นด้านบริหารงานบุคคล จัดทำทะเบียนประวัติให้เป็นปัจจุบัน และส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมอบรมออนไลน์เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง